ขั้นสูงสุด ผมเรียนกับท่านทั้งหลายนะครับว่า จากวันนี้ไปเนี่ยนะครับ12ก็เหลือ3วัน รายการในสถานีก็จะมีความครบถ้วน พวกเราเองเนี่ยนะครับ ได้พูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะปรับนะครับในสถานการณ์ที่ใช้สตูดิโอนะครับชั่วคราวนะครับก็จะเพิ่มเป็น2ห้องชั่วคราวเนี่ยนะครับเพื่อให้รายการนั้นได้ออกครบตามกำหนดนะครับตามผังรายการ และก็คงจะได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยน กันกับคณะกรรมการกสทช.ที่เขารับผิดชอบที่นัดหมาย ในวันอังคารนี้ เพราะเราต้องการที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ซึ่งมีรายการหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะโดยไปบันทึกตามพื้นที่ต่างๆนะครับที่เป็นรายการหลากหลายเชิงซึ่งไม่ใช่มิติทางการเมืองแต่เพียงอย่างเดียวแต่มีความที่เป็นหลากหลายนะครับข่าวที่เป็นข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงที่จะมีการนำเสนอกัน นะครับประเด็นที่มีการแสดงความเห็น นะครับภายใต้ กติกานะครับอยู่ใน MOU และมีลักษณะที่สร้างสรรค์มากกว่าที่มุ่งร้ายหรือกล่าวทำลายกันไปนั้น ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ของสถานีนะครับเพื่อที่จะได้พูดได้ง่ายว่าอย่างน้อยที่สุดในแต่ละวันนั้นเราจะได้มีโอกาสได้พบกันได้สื่อสารกันนะครับท่ามกลางบรรยากาศเพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นนะครับเราต่างเหนื่อยยากกันนะครับดูหน้าภาพเก่าๆในอดีตเนี่ยนะครับทรุดโทรมบางช่วงก็ดูสดใสหน่อยแต่บางช่วงนี้นะครับช่วงเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะครับดูไม่ได้เลยก็แล้วกัน <laughs> ดูไอ้ในมิวสิกเพลงเก่าๆเลยนะครับช่วงไหนที่กำลังโทรมหนักนะครับก็จะมีอาการต่างๆเนี่ยนะครับช่วงที่เพลงธรรมะเนี่ยครับช่วง หลังจากเป็นหมอนรองกระดูกแล้วบางช่วงบางภาพก็ก่อนเป็นหมอนรอง นะครับแต่ว่า ก็ผ่านพ้นมาแล้วสุขภาพก็กลับมาเป็นปกตินะครับมีเวลาได้มานั่งคิดอ่านนะครับและระหว่างนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณเดือนเศษๆนะครับสตูดิโอที่เป็นทางการของสถานีนั้น เราก็ได้ทำอย่างแล้วเสร็จระบบการต่างๆนั้นก็จะได้มีความสมบูรณ์ที่จะได้เป็นสถานีของ ประชาชนในการนำเสนอนะครับแง่มุมต่างๆนะครับที่ต้องการให้บ้านเมืองนั้นได้เดินหน้าและดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรูปแบบต่อไปนะครับการเปิดช่องที่ของการนำเสนอของพี่น้องประชาชนนะครับก็คงจะพูดได้ว่าจะดำเนินการไประยะระยะนะครับแต่ว่า บางรายการบางรูปแบบนะครับในสถานการณ์ยามนี้ก็ยังทำไม่ได้แต่ว่าในส่วนที่ทำได้นั้นนะครับการเปิดประตูสำหรับการรับฟังเช่นพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ต้องการจะให้เสนอเรื่องอะไร หรือความคิดแบบสมบัติบุญงามอนงค์ก็นำเสนอก็น่ารักดีนะครับแล้วผมก็บอกว่าชวนเขามาช่วยจัดอยู่นะครับเขาก็เวลานี้ขอจัดวันเดียวก่อนวันอาทิตย์ ว่าประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมมาเป็น สื่อมวลชนด้วยกัน เช่นจะทำข่าว2 นาที3 นาทีนะครับเช่นท่านอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยน้ำท่วมนะครับท่านก็ทำนักข่าวในพื้นที่นะครับแล้วก็ส่งนี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ส่งผ่านโทรศัพท์มือถือมาได้ก็เป็นนักข่าวรายงานนะครับทางสถานีก็ตรวจแล้วนะครับไม่มีถ้อยคำใดๆที่กระทบกระทั่งหรือมีปัญหาก็นำมาออกนะครับก็คือหมายความว่า จะมีผู้สื่อข่าวที่ในส่วนของภาคประชาชนนั้นอยู่เต็มทั้งประเทศนะครับเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนอกจาก นะครับพี่น้องนะครับทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาจัดรายการแล้วนะครับไม่ว่าท่านอาจารย์วันนอร์ นะครับคุณมุกสุไลมานอารีเพนอุตรศิลป์ณัฐบุดินทร์อุมานะครับพี่น้องประชาชนนะครับมีข้อเสนอดีๆนะครับก็ส่งกันมาได้พี่น้องภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ นะครับเราต่างฝ่ายต่างช่วยกันแล้วก็ นะครับพอเทคโนโลยีอะไรมันพร้อมๆก็จะได้ประกาศกันตามลำดับนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราได้สื่อสารกันในรูปแบบของประชาชนร่วมนะครับในการทำหน้าที่เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์แห่งนี้นั้น เราจะได้มีสื่อของประชาชนนะครับที่เป็นที่พึ่งที่หวังกันระหว่างกันต่างฝ่ายต่างหวังกันนะครับ พี่น้องก็มีความหวังกับพวกผมพวกผมก็มีความหวังกับพี่น้อง แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ก้าวเดินกันไปด้วยกันนะครับในประเทศนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะครับก็ อยู่นะครับในวันต่อๆไปนะครับทางเทคโนโลยีก็พยายามที่ผมเรียนว่าก็พยายามปรับปรุงเนื่องจากว่าสถานที่ยังไม่พร้อมเพราะว่าจะงักกันมาระยะหนึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าสถานีจะได้เปิดเมื่อไหร่นะครับเมื่อได้เปิดกันมาแล้วก็ทำสตูดิโอกันต่อนะครับซึ่งจะมีความเพียบพร้อมนะครับเหมือนสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีสถานีหนึ่งนะครับทั้งสถานที่และอุปกรณ์ นะครับเหลืออีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกว่าจะเรียบร้อยนะครับซึ่งคาดว่านะครับช้าที่สุดนะครับภายในเดือนหน้า ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับซึ่งก็ พยายามที่จะเร่งกันอยู่ เพราะว่าถ้าเราสามารถจัดรูปแบบต่างๆได้ครบถ้วนนะครับรายการก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างในขณะนี้ เราไม่สามารถจะทำได้ แต่บางอย่างนี่นะครับสิ่งที่เราทำได้เราก็ดำเนินการได้ในรูปแบบที่ยังถือว่าทำดีที่สุดท่ามกลางความจำกัดจำเขี่ย คือเราไปเทียบไม่ได้เนี่ยนะครับกับการลงทุนของโทรทัศน์ที่อย่างมโหฬาร แต่โทรทัศน์ที่ลงทุนกันไม่มากนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่าต้องการจะสื่อความเป็นเนื้อหา นะครับสร้างความรู้สึกให้กับประชาชน นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นโทรทัศน์ต้นทุนต่ำนั้น เราก็จะได้ใช้ประโยชน์ว่า ประชาชนนั้นเขาได้บริโภคที่เนื้อหานะครับมากกว่าในรูปแบบสีสันต่างๆทั้งหมดทั้งปวงนั้นนะครับเราต้องสื่อสารระหว่างกัน ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า บัดนี้เนี่ยนะครับในขณะนี้ เราจะหาความสมบูรณ์ทุกเรื่องราวกันไม่ได้ แต่ในสิ่งที่มันสามารถนำเสนอกันได้นั้น นะครับไม่ว่าเราจะอยู่สภาพกันอย่างไร นะครับจะต้องไปตายดาบหน้ากันอย่างไรก็ตาม แต่เราต้องการให้สถานีโทรทัศน์แห่งนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดเมื่อหันมาทางซีกนี้ก็ยังเห็นว่าพวกเรายังยืนอยู่ ด้วยอุดมการณ์ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ในแนวทางที่เราได้ปฏิบัติในการที่ยึดถือนะครับคือพูดได้ง่ายว่า ได้สร้างความรู้สึกความคิดระหว่างกัน พี่น้องประชาชนก็จะได้ติดตามและเห็นว่า พวกเราเนี่ยนะครับ จุดยืนอุดมการณ์นะครับ ปฏิบัติกันมาเช่นไร ผมไม่ต้องการบรรยากาศเนี่ยนะครับว่าที่พูดได้ง่ายว่าจะต้องโชว์อย่างนั้นโชว์อย่างนี้ นะครับมากกว่าสิ่งที่เป็นความจริง นะครับเราเดินเข้ามาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับเราเดินกันมาไกลในช่วงระยะเวลาหลายปี ผมนี่ตั้งแต่ปี 2535 ถึงปัจจุบัน อยู่ในสภาพการของแบบนี้ มันตกผลึกเหมือนกันว่า วันนี้เนี่ยนะครับเราก็พบความเป็นตัวตนเหมือนกันว่าแก่นแท้ที่แท้จริงนั้น นะครับคือความซื่อสัตย์ต่อประชาชนเป็นเรื่องใหญ่นะครับทั้งการพูดคิดเขียนอ่าน และทั้งประชาชนและพวกเราต่างได้ใช้ความเข้าใจนะครับในความจำกัดอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นสถานีแห่งนี้ก็จะรักษาความรู้สึกของประชาชนเป็นสำคัญ นะครับและขณะเดียวกันนั้นก็จะรักษารูปแบบทุกอย่างเพื่อให้สถานีโทรทัศน์นั้นได้อยู่ยืนยาวมากที่สุด เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการสื่อสาร ในยุคปัจจุบันนั้นมีความจำเป็นมากที่สุด เราได้แลเห็นเนี่ยนะครับโลกนะครับสื่อสารไร้พรมแดนรูปแบบกันต่างๆแต่ว่าโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนั้น มันสามารถพูดคุยกับพี่น้องได้ถึงบ้าน ได้ถึงห้องนอนได้ถึงห้องกินข้าวได้ถึงสถานที่ทำงานนะครับว่าในวันนี้ความคิดของพวกเราเป็นอย่างไร และพี่น้องประชาชนมีความรู้สึกกันอย่างไร ผมเชื่อว่าความคิดของพวกเราไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นช่องทางเป็นประตูหนึ่ง และเรียนย้ำนะครับว่าพี่น้องที่สามารถเปิดช่องดูโทรทัศน์กันได้แล้วก็ช่วยในการเผยแพร่ ผมดูเนี่ยนะครับ ที่เขาเรียกว่าเรตติ้งนั้น ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนจริงๆว่า ไปเร็วมากนะครับด้วยปริมาณที่มาก ชนิดที่เราคาดไม่ถึง แต่ก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับที่พี่น้องประชาชนยังไม่รู้ว่าจะรับกันอย่างไรนะครับนอกจากนะครับตัววิ่งอะไรกันแล้ว นะครับเอากันง่ายๆว่าถ้าเคเบิลที่ใดเนี่ยนะครับได้ความกรุณา นะครับก็ช่วยนะครับในกรณีบางแห่งเขามีจานบางแห่งก็รับเป็นเคเบิลนะครับคือพี่น้องที่รับไม่ได้และใช้ระบบเคเบิลก็ช่วยโทรศัพท์ไปบอกเจ้าของเคเบิลให้เขาเปิดให้นะครับเจ้าของเคเบิลถ้าได้ฟังถ้าจะกรุณาก็ช่วยเปิดกันส่วนพี่น้องที่มีจานไม่ว่าระบบ CU band KU band นะครับคือจูนตามหมายเลขที่ว่านี้นะครับและถ้ายังหาช่องไม่เจอจูนไม่ได้ก็ตามช่าง นะครับและวันที่15เป็นต้นไปนั้นเราจะได้ดูรายการพร้อมๆกัน ผมเชื่อว่านะครับ พวกเราทุกคนที่มานั่งจัดรายการนั้น จะทำในสิ่งที่ดีที่สุด จะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังนะครับในการนำเสนอและพวกผมก็มีความสุขนะครับที่มีโอกาสได้มานั่งจัดรายการ นะครับได้วันหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลามากมายอะไรแต่เพียงแต่ว่าความสุขของมนุษย์นั้นแตกต่างกัน เรามีความสุขเนี่ยนะครับมานั่งสนทนาเจ้ยแจ้วนั่งอยู่คนเดียวนะครับบางรายการ2คน3คนนะครับบางรายการมีพิธีกรบางรายการไม่มีพิธีกร นะครับเราก็จะได้ช่วยสร้างบรรยากาศความรู้สึกนะครับเพื่อที่จะว่าตั้งแต่วันที่15กันเดินต่อไปนั้นเนี่ย นะครับเราจะกำหนดจังหวะย่างก้าวกันอย่างไรด้วยท่วงทำนองที่รอบคอบนะครับพร้อมที่จะนำพากระบวนการของประชาชนอันนี้นะครับเดินกันไปอย่างมีสตินะครับเคียงบ่าเคียงไหลร่วมเป็นร่วมตายกันไปนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราประกาศกันมาเสมอไม่ว่าชะตากรรมนั้นเป็นอย่างไร พวกผมเองเนี่ยนะครับ ก็ มีกระบวนการนะครับกล่าวหาอะไรสารพัดแต่ผมยังยืนหยัดและก็บอกบรรดาหมู่มิตรเสมอว่าทองแท้ย่อมต้องย่อมไม่แพ้ไฟนะครับถ้าทองชุบยังไงก็กลัวนะครับกลัวร้อนนะครับกลัวฝน แต่พวกผมไม่มีหน้าที่จะต้องไปกลัวอะไร เพราะมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เราไม่มีวินาทีใดของการทรยศระหว่างกัน เพราะฉะนั้นความศรัทธาและความเชื่อมั่นระหว่างกันนั้น จึงเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญมากที่สุด เราเสียอะไรก็เสียได้นะครับ แต่เราจะเสียความรู้สึกกับพี่น้องประชาชนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้น เราก็จะเดินหน้ายืนหยัดอย่างซื่อสัตย์ระหว่างกัน ภายใต้ความจริง และในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้อง นะครับผมเองก็เห็นพี่น้องไปโพสต์เนี่ยนะครับคนก็มาให้ดูว่าที่ว่าอำนาจการดูโทรทัศน์อยู่ที่รีโมทของพี่น้องนั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับ ในข้อเท็จจริงโทรทัศน์กว่า 300-400 ช่องในประเทศนั้น ซึ่งมีทางเลือกกับประชาชนมากมาย นะครับใครไม่ซื่อสัตย์กับประชาชน ท้ายที่สุดนะครับก็ตามประชาชนไปไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดทุกสถานีก็ต้องแข่งขัน เราก็ต้องอยู่ท่ามกลางความการแข่งขัน และต้องยืนหยัดให้ได้ แต่ว่าจะยืนหยัดกันยังไงก็ต้องยืนหยัดกันด้วยความจริง ยืนหยัดกันด้วยความซื่อสัตย์ระหว่างกัน ระหว่างเรากับประชาชนว่าเราเป็นพี่น้องกันต้องไม่ทรยศต่อกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเดินเข้าไปต่อไปอย่างแข็งแรง เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับกลุ่มคนที่พอทำธุรกิจต้องการจะโฆษณา นะครับซึ่งก็เรตติ้งเนี่ยนะครับก็ไปดีมากท่านก็ดูพิสูจน์กันได้อยู่แล้วนะครับผมดูช่องบลูสช่องต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นทีวีช่องการเมืองเดิม ก็โฆษณากันมากมายนะครับเราก็ จะดำเนินการพยายามเพื่อโทรทัศน์มันอยู่ได้มันเดินได้นะครับกันแบบสบายๆนะครับคือทั้งหมดทั้งปวงนั้นเราต้องเดินเข้ามาอยู่ในโลกความเป็นจริง นะครับคือถ้าสถานีแห่งนี้เนี่ยนะครับว่ามันเดินได้ต่อไปนี่จะหมายถึงว่ากระบวนการประชาชนนั้น เรามีสถานีโทรทัศน์ นะครับที่มีความแข็งแรง โดยความร่วมมือร่วมใจและคนที่อยู่ในสถานีแห่งนี้ นะครับ พูดได้ง่ายว่าอยู่อย่างมืออาชีพ นะครับไม่ใช่ว่าพวกผมเนี่ยนะครับ บางทีบอกว่าติดแบบ ในรูปแบบการปราศัยในแวดวงทางการเมืองพอมาดำเนินการจัดรายการโทรทัศน์ เราก็ต้องอยู่ในอาชีพนะครับอย่างมืออาชีพนะครับจิตใจรูปแบบไม่เปลี่ยนแต่ต้องรู้ว่านี่เป็นการจัดรายการ ในสถานการณ์อันนี้นะครับทั้งหมดทั้งปวงนั้นที่มาสรุปท้ายกับท่านทั้งหลายฟังเพื่อจะบอกให้พี่น้องได้มีความมั่นใจ และวันที่15เนี่ยนะครับเปิดก็ไม่มีพิธีอะไร นะครับ เพียงแต่ว่านะครับจะมีรายการที่มีความครบถ้วน คงจะมีนะครับมีพิธีอะไรกันบ้างตอนที่สตูดิโอนะครับได้เสร็จเรียบร้อยแต่ระหว่างนี้คือความเพียบพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องถ้าจะมาก็ชวนเรื่องนะครับสมทบในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับสถานีก็พิธีเรียบง่ายนะครับวันที่15ก็คือว่าแต่ละรายการที่ใครจัดในเวลาไหนก็มาทำหน้าที่กันอย่างครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายนะครับพรุ่งนี้ก็มาพบกันตอน 9 โมงเช้านะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ หลังจากข่าวจบนะครับคือในวันเสาร์วันอาทิตย์นั้นในเวลาโทรทัศน์ช่วงค่ำนั้นก็จะแตกต่างนะครับไปจากวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็พบกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอพี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับอย่าได้ไปเครียดไปซีเรียสกับเรื่องที่ปรากฏการณ์เมื่อวานนี้และจนกระทั่งถึงวันนี้ขอจงพี่น้องมีความ แข็งแรงและจิตใจที่มั่นคงผมเชื่อว่าการมีสติและมีการมีความเข้มแข็งและรู้จักการรอคอยจะนำพาสู่ชัยชนะอย่างยั่งยืนขอบพระคุณมากครับ